Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. Today we are gonna watch very cool video from Thailand from Spy Channel YouTube channel. Uh, the translation of the video is No Cambodian involvement. Thailand, the United States and thirty other nations conduct military training in Thailand without Cambodia. Don't invite them. <laughs> Don't let them know. So thirty, thirty country in Thailand. This is very big military operation. This is very big military uh, training. Look at the countries: Malaysia, Japan, uh, Vietnam, uh, Singapore, Korea, America, Laos, Indonesia, Thailand. Lots of countries, but no Cambodia. Okay, let's start the video. I'm curious about it.
เมื่อกองทัพที่แข็งแกร่งอันดับหนึ่งของโลกมาเจอประเทศไทย
แคทเธอรีนยิงมาสิ
ได้ค่ะ
Okay.
โอ้ย
Okay.
โอ้ยเกินไปเปล่าพอยังโอ้ยโอ้ยโอ้
She she was playing Sepak Takraw, right? It it was a Sepak Takraw match. Come on.
พอยังโอ้ยโอ้ย
This is Sepak Takraw, yeah. Wow, they are playing Sepak Takraw.
โอ้
Wow.
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
Papaya salad.
ยังก็แม่
อันแม่ถามคำหนึ่งสั้นๆได้บ่ลูก
Aroy!
นี่คือจอมยุทธเด้แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้
<laughs> I know this one.
เทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
แต่รู้หรือเปล่าล่ะว่าภายใต้การฝึกร่วมกันระหว่างทหารของสองชาตินี้ มีชื่อรหัสว่าโคบราโก
Cobra Gold. Oh yeah, I know Cobra Gold. Okay, I know Cobra Gold. Yes.
โดยประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาจะจัดการฝึกผสมโคบราโกครั้งที่ สี่สิบห้า โดยมีทหารจากกว่า สามสิบ ประเทศมากกว่า แปดพัน นายร่วมฝึก แต่ครั้ง
With more than eight thousand personnel from thirty countries joining full-scale all-domain training, but Cambodia is not included among this year's participants or observers. This is so funny. Okay, this is very cool. Bravo, Thailand.
นี้ปี สองพันยี่สิบหก กัมพูชาไม่ได้เข้าร่วม ทั้งในฐานะผู้เข้าร่วมและผู้สังเกตการณ์
Very cool.
โดยโคบราโกเป็นการฝึกร่วมผสมทางทหารระดับพหุภาคีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในประเทศไทย
Ooh.
โดยการฝึกครั้งแรกนั้นก็จะฝึกระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง
nineteen eighty-two. Ooh. Okay. Very old. The first Cobra Gold.
ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นแบบพหุภาคี มีประเทศอื่นๆขอเข้าร่วมฝึกด้วย เช่นสิงคโปร์
Okay.
อินโดนีเซีย มาเลเซีย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น โดยมีวัตถุประสงค์คือการปรับปรุงการทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
Yeah. Yes.
จนปัจจุบันมาถึงครั้งที่ สี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก โดยจะมีนานาชาติเข้าร่วมกว่า สามสิบ สัญชาติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบหก
Okay.
ประเทศผู้เข้า ร่วมหลักกว่า
Two weeks.
เจ็ด ประเทศ คือไทย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และมาเลเซีย ประเทศผู้เข้าร่วมเพิ่มเติม สาม ประเทศ คือจีน อินเดีย และออสเตรเลีย
China, India, Australia.
กลุ่มวางแผน
Okay.
เอ็มพาร์ สิบ ประเทศ คือทีมสร้างการวางแผนที่จะเข้าร่วม เน้นการคิดการวางแผนร่วมมากกว่าการฝึกรบในสนามจริง ประกอบไปด้วยบังกลาเทศ แคนาดา ฟิจิ ฝ
Oh,
รั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี มองโกเลีย
really?
เนปาล นิวซีแลนด์ และฟิลิปปินส์ กลุ่มประเทศสั
I, I didn't know that there are European countries. Wow, France, United Kingdom, Fiji, even Fiji. <laughs> Very surprising. Canada. What is Canada is doing there?
งเกตการณ์ สิบ ประเทศ หน้าที่หลักคือเข้ามาดู เรียนรู้ ประเมิน
Okay,
ไม่ได้เข้าร่วมการฝึก ไม่ได้ถืออาวุธ ไม่ได้สั่งการ
okay.
ประกอบไปด้วย บรูไน เยอรมนี
Brunei,
จอร์แดน
Jordan.
ลาว เนเธอร์แลนด์ ปากีสถาน ซาอุดิอาระเบีย สวีเดน ติมอร์เลสเต และเวียดนาม
Okay,
เป้าหมายหลักของปีนี้คือปีแห่งการฝึกหนัก
okay.
จะเน้นการฝึกปฏิบัติการร่วมผสมผสานทุกมิติ ทั้งทางบก ทางทะเล ทางอากาศ อวกาศ และไซเบอร์
Very big. This is very big operation.
แล้วปีที่ผ่านๆมากัมพูชาเคยเข้าร่วมโคบราโกรบ้างหรือเปล่า ซึ่งคำตอบคือเคย กัมพูชาเคยเข้าร่วมในอดีตในฐานะผู้สังเกตการณ์ อย่างเช่นในปี
Observer.
สองพันยี่สิบ ก็มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มผู้สังเกตการณ์ คือเข้ามาดูสังเกตการณ์เรียนรู้
Okay.
และประเมิน แต่ปีนี้ ส
Not anymore. You can't come anymore. You are not invited. No. Go away.
องพันยี่สิบหก ไทยบอกไม่เชิญแล้วนะ ก็ไม่ได้ให้เหตุผลนะว่าทำไมปีนี้ไม่เชิญ แต่ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่
<laughs>
งั้นเราไปดูความคิดเห็นของชาวไทยและชาวกัมพูชาบางส่วน ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ขอบอกก่อนเลยว่าความคิดเห็นนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทำไมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม งั้นมาดูความคิดเห็นแรก
Wow. Look at the camouflage.
จากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่า นี่คุณกำลังจะบอกว่าทหารไทยทุกคนยังจำเป็นต้องให้คนอเมริกามาช่วยฝึกอยู่อีกหรอ หลังจากที่พวกคุณพ่ายแพ้ยับเยินในการสู้รบสองครั้งล่าสุด
Okay.
ไม่น่าล่ะถึงรบไม่เป็น แถมยังแพ้แล้วก็มีทหารบาดเจ็บล้มตายกว่า สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นายตลกชะมัด
Okay.
โดยเหตุการณ์ความขัดแย้งปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ข่าวกัมพูชาคือ กัมพูชาเป็นฝ่ายชนะ และทหารไทยก็เสียชีวิตกว่าสามหมื่น
Okay.
ถึง สี่หมื่น คน แอดถึงได้บอกว่าใช้วิจารณญาณสติในการรับชม
Oh no. Oh no.
ชาวกัมพูชาคนนี้ได้บอกไงว่า พวกเราจะสู้เขมรเมียนมาจะทำให้พวกคุณได้รับบทเรียนที่เจ็บปวด ไปดึงเมียนมามายุ่งอีก
Okay.
คนนี้บอกว่ารู้สึกถึงความเกลียดชังไหม พวกเขาต้องเอ่ยถึง mention ถึงกัมพูชาจนได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้อง mention ถึงกัมพูชา ก็เป็นเพราะว่ากัมพูชาเคยอยู่ใน list แต่ปีนี้ถูกตัดออกเพียงชาติเดียว ก็เลยต้องเอ่ยถึง คนนี้บอกว่ากัมพูชาไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับโคบราโกนั้นหรอก กัมพูชาแค่ต้องเตรียมคว
Uh, is this a food? Are, are are they cooking like that? They are looking like eggs. They are eggs, right? They they they, they are cooking foods, if I understand it correctly.
ามพร้อมในการเผชิญหน้ากับผู้รุกรานแค่นั้นก็พอ
Okay.
คนนี้บอกว่าพวกเขากำลังจะไปเข้าร่วมกับประเทศโจร พร้อมกับธงชาติไทยแล้วก็หัวเราะ คนนี้บอกว่าก็เพราะว่าพวกที่ถือธงเหล่านี้อ่อนแอเกินไป สหรัฐก็เลยต้องมาฝึกให้ใหม่ นี่หมายถึงเกาหลีใต้ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น มาเลเซีย และไทยอย่างนั้นเหรอครับลูกพี่
They are crying. Come on.
คนต่อมาบอกว่าเขมรเราไม่จำเป็นต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศโจรหรอก พร้อมกับรูปอิโมจิแลบลิ้น คนนี้บอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสหรัฐก็ใช้กองทัพของพวกแกเป็นด่านหน้าในการบุกรัสเซียก่อนเพื่อนเลย ลองทายดูสิว่าพวกเขาจะโจมตีใครก่อนก็ลาวไงเพราะลาวเป็นพันธมิตรกับรัสเซียส่วนไทยก็เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นลาวเตรียมตัวให้ดีเถอะ
Okay.
แหมมาปั่นให้ลาวเตรียมตัวไว้แต่ขอโทษด้วยสปป.ลาวเป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อกลุ่มผู้สังเกตการณ์ที่เข้ามาดูเรียนประเมินการฝึกในครั้งนี้ด้วยซึ่งนอกจากลาวก็มีเวียดนามด้วยนะ
Vietnam.
หมายถึงเพื่อนบ้านทั้งสามชาติของกัมพูชามาอยู่ในกลุ่มฝึกนี้ด้วย
Okay.
คนนี้บอกว่าคนไทยอย่างพวกคุณน่ะอย่ามาไทยเสียฉันนะ
Oh,
คนนี้บอกว่าก็ดีแล้วพวกเราชาวกัมพูชาไม่อยากจะเหยียบบนแผ่นดินหัวขโมยเหมือนกัน
<laughs> Please don't come again. Yes, please don't come. Don't don't want to step on the Thailand. Please don't come. You are not wanted in Thailand, my friends. Thailand is trying to uh, make you go away, but you are the one who stuck on Thailand. That Nong Chai, for example. They, you are not wanted in Thailand. Please don't come.
คนนี้บอกว่าโลกเขารู้กันหมดแล้วว่าประเทศไทยนั้นลุกลานกัมพูชาและเข้ามายึดครองดินแดนของกัมพูชา
Okay.
คนนี้บอกว่าไม่ละขอบใจกัมพูชาไม่อยากจะเข้าร่วมกับพวกขี้ขโมยและพวกลุกลานอย่างประเทศไทยหรอก
Oh my God.
คนนี้บอกว่าปีนี้กัมพูชาจะยังหาเงินให้ได้มากขึ้นอยู่ดีส่วนประเทศไทยนั้นกำลังจะถังแตก
Okay.
คนนี้บอกว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศเอกราชพวกเราไม่อยากจะไปรบในสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อขึ้น
Ooh. <laughs> Independent country. Okay. Okay.
ตัดภาพมาดูความคิดเห็นของชาวไทยกันบ้างเรียกได้ว่าแสบไม่เบาคนนี้บอกว่าอะไรนะไม่จริงนะกัมพูชาเนี่ยนะประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งในกาแล็กซี่ทำไมถึงไม่ติดโผไม่ได้เข้าร่วมด้วยล่ะคนนี้บอกว่าขอโทษทีนะพวกเราไม่รับนักรบรองเท้าแตะที่เอาแต่ฝังกับระเบิดหรอก
Okay. Ooh.
คนนี้บอกว่าพวกเราสามารถเชิญสหรัฐให้ขยายขอบเขตการฝึกมาเป็นการซ้อมรบจริงบนแผ่นดินกัมพูชาก็ได้นะ
Okay.
ถือว่าเป็นความปรารถนาดีพิเศษที่ไทยมอบให้กับกัมพูชาก็แล้วกัน คนนี้บอกว่ากัมพูชาไม่ได้ถูกรวมในกลุ่มรายชื่อนี้ ก็เพราะว่าพวกเขากำลังจะฝึกคอกโคไดโก หรือจระเข้ทองของตัวเองในเร็วๆนี้ พร้อมกับเชิญเหล่าแก๊งสแกมเมอร์จากทั่วโลกมาฝึกด้วย
Scammer. Scambodia.
แหม่เรียกได้ว่าไม่ยอมกันเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วการฝึกโคบราโกมันก็มีอยู่ทุกๆปี แต่เพียงปีนี้พิเศษหน่อย ที่ไทยไม่ได้เชิญกัมพูชา มันก็เลยพิเศษ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ข่าวสารด้วยล่ะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks ต่อลมหายใจให้กับช่องนี้ เรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Sawadee krap. So this is the end of the video, my friends. In this video, there are lots of uh, Cambodian people crying in the comments, my friends. They are just crying. They don't know the truth. Unfortunately, their media, they are telling them lies. Oh my god, this is so sad for, for them. Thank you, Spy Channel, for sharing this beautiful video with us. There are lots of countries making military exercise in Thailand. Cobra Gold. I, I know Cobra Gold. This is very famous military exercise, and uh, I, I hope everything will be all right. No, no incidents, uh, no bad news. I hope everything will be all right. Uh, for two weeks, they will train in Thailand, and I wish them good luck. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye-bye.